สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ตอนนี้ก็มาถึงบริเวณงานแล้วครับ ที่
ไม่ใช่
อำเภอเมืองจังหวัดเลยครับ
มันเป็นอันเก่าแล้วเนี่ยวิดีโออันเก่า ยายถ่ายให้หนูไม่ได้เอาโทรศัพท์หนูมา ของยายต้องกดตรงไหน
FC แฟนคลับครับ เพิ่นมาถ่าเห็นจอดรถตู้เพิ่นก็มา
ดูอันนั้นอันซุปเปอร์เทนเนาะหนูไปกับน้องโซเฟียเนาะแม่ก็น้ำตาไหลด้วย
ถ่าครับ
อ๋อถ่ายถ่าย
น้ำตาไหลกับเพื่อนเนี่ยเบิ้งซุปเปอร์เทนหน่อย
31 พฤษภาครับ
ไป
ที่บ้าน
น้อง
บ้านติดต่อครับตำบลนาอำเภอเมืองจังหวัดเลยครับ
นี่
ที่ร้ายแต่อยากถ่าย
แม่น่ะติดตามตั้งแต่หนูออดิชั่นนะกับอันหนุ่มโจรน่ะลูก
มาไปยืนไปยืน
ยายโอ้โอ้ยาย
อันนี้บ้านติดต่อนะครับเนาะ
ใช่ค่ะ
บ้านติดต่อตำบลนาอานครับอำเภอเมืองจังหวัดเลยครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
เราจะทำบวงสรวงตอนไหน
บ้านนี้ได้ข่าวว่าเป็นบ้านที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงเรียนจากนี่แล้วก็ไปศรีสะเกษละมือที่อุ้งยิงมาออดิชั่นมือแรกออกจากครับออกจากบ้านนี่แหละครับ
แม่นบ่ โอ้เหรอ
ครับ
อันเบิ้งอุ้งอิงตั้งแต่ที่ไปขึ้นออดิชั่นกับนุ่มโจ
ครับออกจากบ้านนี้ครับ ออกจากบ้านนี้คือไปครับ
คุณเดือนสี่น่าจะเป็นเดือนสี่เนาะยายเนาะ
ที่ว่าระยะทาง500กิโลนะครับ ครับที่ว่าระยะ
ที่นุ่มโจมาบ้านเฮานะ
ครับ
ที่เพิ่นมาเปิดบิ๊กเอง
เห็นเอาคนละหัด
ครับ ออกจากนี้แล้วครับที่ไปได้อุ้งยิงไปขึ้นเวทีตอนนั้นนะครับ
แม่เพิ่นนะ
เป็นบ้าน
ไม่รอค่ะรอ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อันที่บวงสรวงเนี่ย
ครับ
เอาคุณครูคนไหนคุณครูอ่ะคนนั้นเหรอคุณครูน่ะ
อันนี้เป็นอันคุณครูเสือดำ
คุณครูเสื้อดำ
แล้วไม่ได้ถือให้
อันนั้น
แล้วสิเอาให้
เอาน้ำมานำเด้อน้ำมานำแพ็คหนึ่งอันนี้ยูทูบเบอร์หน้าใหม่นะคะ
สวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องบิวตี้ค่ะ
FC น้องอุ้งอิงน้องอิงครับพี่น้องหนูฝากช่องน้ำแน่
ค่ะ ค่ะ
ช่อง Beauty ลำเพลิน Official นะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อนี่คือคนกลางของให้อุ๋งอิงและยกลาง
จ้ะ
ของน้องนะคะ
ซื้อยังก่อ
Beauty
Beautiful
ซื้อบิวตี้เขาเพื่อนมึงฉันลงฉันลง
อันนี้มันคือฉายา
เอาบ่
ฉายาเดสลงนะ
ฉันลงบ่ซื้อแทนซื้อบิวตี้
แม่
ใช่ล่ะรอดเลียนเลียนรอดเลียนไปทางไหนล่ะ
นี่มาพี่มาพี่มาพี่
ไปหู้ใดล่ะเฮา
โอ้ยยูทูบเบอร์ใหม่
ยูทูบเบอร์ไม่จ้ะอุ้ยอย่าวิ่งเด้อจ้ะอย่าวิ่งอย่าวิ่งเด้อจ้ะ
จะพา
ใช่ล่ะน้องอยู่ไสล่ะ
นี่ไง นี่ไงมา
ใช่ล่ะ
เต้นแล้ว
ใช่ล่ะ
นี่ไงมาเต้นแล้ว
สวัสดีค่ะพ่ออาทิตย์สวัสดีจ้ะกินข้าวกับหยังจ้ะ
เขาก็ ทอดปลา
โอ้กินเป็นตาแซ่บแก้มตุ้ย
กับบ้าบอก
จ้า
มาพี่แม่มา อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามของช่อง Beauty ลำเพลิน Official ด้วยนะพี่น้อง นี่คือคนกลางเต้นองค์อิงนะคะ
จ้า สวัสดีค่ะพ่อนนท์พ่อนนท์สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ข้าวเราบ่จ้า
กินแล้วอิ่มน้ำเห็นกินชาบูข่อยก็อ้าปากน้ำ
อันไปกินอันสายพาน
ลาได้ตัวใหม่สวัสดีค่ะ
สายพานครับ
รวยรวยเดียว
ตัวใหม่
ว้าดไปซื้อตัวใหม่มาให้
ได้ไม่มาอีกละพ่อนุ่น
เยอรมันอีกคือเก่าน่ะ
พ่อนุ่นได้ไม่ใหม่ ได้ไม่หน่อยใหม่
โอ้
เอเล็กจ้าสีทองด้วย
ขอบพระคุณ FC เยอรมันเด้อจ้าเด้อเพิ่นซื้อเก้าอี้สีขาวๆให้น้องสองตัวจ้า
เยอรมันอีก
จ้า ได้เลยค่ะ
แอน
ยังว่ายูทูบเบอร์ยังว่า
สวัสดีค่ะแม่บีสวัสดีจ้า ขอบพระคุณ FC เยอรมันเด้อจ้าขอให้เฮงเฮงปังปังดังดังรวยรวย
ไอ้ก็รักลูกสาวเหมือนเจ้ารักลูกสาวนั่นแหละไอเดินทางมาจากเยอรมันก็อยากฮักแพงอีลาน้อยคือก้าน
แขกมาเป็นแขกมาจ้ะ
แขก
มาจากเยอรมันเบาไทยไม่ค่อยแช่ง
อ๋อ
เฮ้
อหย่างนอกบ้านนี่
เลือกเขาสาย
เช็คเช็คเช็ค
เช็ค
สองสาม
แสงตะเวนจ้านอนยืนกันน้ำตาโลกเงา
มาเด้อพี่น้อง
รับมือใหม่สุดเหงา หาเขาบอกคือเขาแล้ว อายควงเขามา
เช็คหนึ่งสอง
ยืนเอกท่าถ่ายรูปบ้านแมว น้องลอยเบิดใจ ญาติบ่เหลือแนวเหมือนอายนั้นฟ้า หาเต็มบอกลา หา กัน สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
มาแข่งหอแมงผู้
พ่อโจมาหรือบ่จ้า
มาไปประกาศหาพ่อโจ
นางเอกตลาดนัดตอนนี้ ขายกับเขาด้วยเหรอกับข้าวกับข้าวกับข้าวปลาทู
กับข้าวจะกับข้าว
กับข้าวจะกับข้าว ซุปหน่อไม้มี
บ้านนี้
ปิ้งไก่มี
พอนนท์บ้านนี้แม่นบ่ที่ออกจากบ้านนี้ที่ไปหาไป
เมนออกจากนี่ปั๊บแล้วก็ไปหาอุ๋งอิง500
อุ๋งอิ๋ง
โลนั่น
ครับ
เมน
ได้ยินเพิ่นว่านะครับ
อันนี้ครั้งที่3แล้ว
ครับ
ไปพ่อเองหน้าห้างพ่อ
ได้ยินเพิ่นว่าออกจากบ้านนี่แหละที่ว่าไปศรีสะเกษ500 โลแล้ว
แม่น 500 โลครับ
มาขึ้นเวทีมื้อนั้นครับ
แม่นครับ
ครับ
งานบ้านติดต่อ เขามาเล่นเป็นครั้งที่ 3 โจอยู่ไสอะ
ไปยังไปหาไป ไป ไป
ผมไปมาแล้ว พ่อกรรชัยนอนหลับ บ่ฮู้เขามาแต่โดนแล้ว
มันอยู่ทางไหน
ข้างหน้า
มา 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 มา
เขามีรถแห่บ่หรือหยัง นั่นเด้ เต็มอยู่นะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ครับ ที่ติดตามกับช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับ มื้อแลงมาพบพ้อกันครับ ที่บ้านติดต่อครับ ตำบลนาอาน อำเภอเมือง จังหวัดเลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ